สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน ชาวลัคนาราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่าง 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ภาพรวมราศีตุลมีเรื่องหนักอกหนักใจสู้มาโดยลำพังโดยที่ไม่มีใครเข้าใจหรอกว่าเหนื่อยแค่ไหนแต่เลือดนักสู้ของชาวลัคนาราศีตุลเยอะนักรบนะคะ ทหารออกรบเปรียบเสมือนการเจออุปสรรค ชีวิตของชาวตุลกำลังรบเหมือนนักรบคนหนึ่งสู้แล้วรวย ความรวยกำลังจะมาทับตุลแล้วนะคะ ชาวตุลไม่ธรรมดาด้วยพลังงานของตุลรักความยุติธรรม เป็นคนไม่ชอบเอาเปรียบใครและไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ เป็นคนที่มีเหตุผล ยืนหยัดด้วยลำแข้งลำขาศักดิ์ศรีของตัวเอง เป็นคนอ่อนโยนจะดีกับคนที่ดีกับตุลเท่านั้นจะตรงชัดเจนกับคนที่เอาเปรียบตุล จะตรงชัดเจนกับคนที่เอาเปรียบตุลนะคะ แล้วก็มีจุดยืนในการแสดงออก ใครแสดงออกมาแบบไหนไปแบบนั้นเลยค่ะ คนราศีตุลนะคะ ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวไม่ชอบตามเทรนด์นะคะ จะชอบการแต่งตัวที่มัน match กับ character ของตัวเอง แต่งแล้วมีสง่าราศีชอบแนวนี้ แต่งตัวแล้วมันคุ้มค่าเป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ละเอียดสะอาดทำอะไรพิถีพิถันใส่ใจมากพื้นฐานเป็นคนใจดีขี้สงสารทำอะไรประสบความสำเร็จมีคนรักชื่นชม มีคนชื่นชอบมองตุลเป็นไอดอลอยู่ในใจนะคะ ตุลเป็นคนแบบนี้เลย และก็เป็นแบบอย่างที่ดีในใจของใครหลายคน น่ารักสนุกสนานบางคนนะคะ บางครั้งก็เหมือนคนซุ่มซ่ามด้วยซ้ำแล้วแต่จังหวะโอกาสจะเป็นแบบไหน ไม่ค่อยเสแสร้งนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมันเป็นความเฉื่อยความช้าเนิบเนิบ slow life ไปเรื่อยๆ อยู่อย่างเป็นคนบ้างาน ลุยงานอยากทำอะไรเยอะๆ ไม่อยากว่างอยากทำอะไรใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถตุลเดือนนี้จะไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศการติดต่อทางไกลที่จริงจังกับการทำสิ่งใหม่ๆ มากขึ้น ดูเล่นใหญ่นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลมีในเรื่องของการรักษาความถูกต้องตามกฎหมายด้วย อยากมีผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่จดลิขสิทธิ์เลยทำอะไรที่ดูชัดเจนขึ้นนะคะ ตุลอยู่ใน protect ตัวเอง รักษาจุดยืนของตัวเองเป็นเวลาที่ไม่ปล่อยเวลาว่างเปล่า อยากกอบโกยในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นคนที่บ้างานนะคะ เพราะฉะนั้นการงานราศีตุลที่ผ่านมาประสบความสำเร็จ เป็นศิลปินดาราเลยนะคะทำงานด้านวงการบันเทิงได้ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าอาหารเสริมได้ มองว่าประสบการณ์สำเร็จแต่ว่าตุลก็ยังไม่ภูมิใจเหมือนคนที่ไปครึ่งทางยังเดินอยู่กลาง ไม่สุดๆนะคะ เดินอยู่กลางทางอะค่ะไม่สุดๆตุลก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วกันนะคะ ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ปรับยกระดับในการทำงานของตุลเน้นความสบาย แต่พอเข้าสู่เดือนธันวานี้ตุลเอาจริงนะคะ เล่นใหญ่เลยค่ะ แต่การเล่นใหญ่ของตุลในเดือนนี้ มันคู่ควรกับการยกระดับให้กับตัวเองอยู่ๆก็เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ ชาวตุลหมอดีใจด้วย เปลี่ยน character ตัวเองดูแพงขึ้น สินค้าผลิตภัณฑ์การงานมันโตขึ้นอาจจะได้เป็นเจ้าของกิจการหรือ CEO ประมาณนั้นเลยนะคะสิ่งที่ตุลทำออกมาได้รับการตอบรับที่ดีมากฉะนั้นการงานราศีตุลอยู่ในจุดที่มั่นคงเกินกว่าที่ตุลคาดคิดด้วยซ้ำสินค้าทุกชนิดที่ออกไปนะคะโอ้โหทั่วโลกต้องการจะไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยมีในเรื่องของการนำเข้าส่งออกไปต่างประเทศหรือใครอยากทำงานทางออนไลน์ที่อยากทำจริงจังเดือนนี้ตุลเริ่มมีโอกาสดีเข้ามานะคะตอบรับนะคะอย่าปฏิเสธเดือนนี้จะมีตำแหน่งใหญ่ๆให้ตุลดูแลพื้นที่ต่างประเทศด้วยได้รับงานสำคัญซึ่งตุลสามารถทำได้เป็นงานหนักนะคะแต่ตุลยินดีที่จะทำงานหนักอยากพัฒนาตัวเองให้ดีมากกว่านี้การงานท้าทายจริงจังมากยิ่งขึ้นผลประกอบการเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยปัญหาเข้ามาตุลแก้ไขได้ทุกอย่างตุลจะไม่ทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเป็นช่วงเวลาที่ผลิตภัณฑ์เปิดตัวนะคะตุลจะได้ทำอะไรนะคะหลายหลายอย่างในเวลาเดียวกันเป็นช่วงเวลาที่ผลิตภัณฑ์เติบโตได้แล้วก็เปิดตัวได้อย่างรวดเร็วเป็นคนมีคนสนใจเยอะมากๆเลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีรีบกอบโกยนะคะส่วนด้านการเงินราศีตุลจัดสรรเลยนะคะระเบียบการเงินได้ดีมากมีความสุขกับการแต่งตัวซื้อข้าวของกินอะไรที่เป็นแนวรื่นเริงจิตใจความสุขอยู่ในจุดหนึ่งที่ตุลรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าภาระครอบครัวสิ่งที่ตุลต้องรับผิดชอบมันบีบรัดทำให้ตุลอยากมีอาชีพที่สองที่มั่นคงขึ้นเกี่ยวกับต่างประเทศออนไลน์ตุลดูดีจังค่ะคิดแล้วลงมือทำเลยนะคะตุลจะได้รับเงินเป็นก้อนใหญ่เลยนะคะสามารถฝ่าฟันวิกฤตทางการเงินไปได้อยากได้อะไรตุลสำเร็จแน่นอนในสิ่งที่ฝันฝันเป็นจริงแล้วค่ะหมออ้อยขอดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะสิ่งที่ถูกโฉลกกับตุลก็คือต่างประเทศและเกี่ยวข้องกับออนไลน์ด้วยเปรียบเสมือนสิ่งที่ลอยอยู่กลางอากาศถ้าเป็นประเภท ATM สวรรค์ประมาณนั้นนะคะเยอะแยะไปหมดสามารถที่จะคว้าหยิบได้เลยอยู่ที่ตุลจะสร้างวิธีการแบบไหนเปลี่ยนแปลงโอกาสตรงนั้นเลยให้กลายเป็นเม็ดเงินราศีตุลไม่ต้องคิดเรื่องอื่นแล้วเงินมากองตรงหน้าตุลสร้างกฎเกณฑ์ถูกระเบียบนะคะสร้างเส้นทางให้ตัวเองไปถึงตรงนั้นให้ได้ไฟฟ้าเลยนะคะการเงินเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งเลยโกยเลยค่ะลุยเต็มที่คู่ควรที่จะรับรายได้เยอะๆแล้วนะคะตุลช่วงนี้ความสุขก็คือความยินดีความพึงพอใจความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลไม่สมควรก็สังคมเยอะแล้วก็เก็บตัวทำงานจะเติบโตได้ไวมากความรักของชาวลัคนาราศีตุลคนโสดเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีนุ่มนวลอะไรก็ได้ง่ายๆพบเป๊ะปะเลยนะคะบทจะเป๊ะก็เป๊ะเลยนะคะอยู่ที่ตุลแสดงบทออกมานานๆทีวงจรชีวิตนะคะทำให้คนรู้จักตุลมากขึ้นจะมีคนเข้ามาหาราศีตุลอายุน้อยกว่าตุลมากคือรักต่างวัยนะคะหรืออาจจะ แก่กว่าตุลก็ได้สำหรับคนโสดห่างกันเยอะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกถ้าเป็นเด็กก็เล่นใหญ่เลยค่ะเข้าหาตุลรู้สึกว่าตุลต้องการอะไรแค่ไหนเด็กคนนี้มีมุมมองที่อ่อนโยนทำให้ อะไรทุกอย่างให้กับตุลนะคะดูจริงใจกับตุลเขาเด็กแค่อายุวุฒิภาวะเขาเป็นผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาตุลได้ดีนะคะชอบการออกกำลังกาย เขาเข้ามาเปลี่ยนอะไรบางอย่างในมุมมองแง่คิดของชาวตุลเดือนนี้มีโอกาส in love มากนะชาวลัคนาราศีตุลมีเด็กมาชอบมาจีบแต่ตุลก็ยังไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองค่อนข้างระวังตนเป็นเจ้าหญิงที่อยู่ในหัวใจเด็กแต่ตุลไม่กล้าไม่ศรัทธากับความรักผิดหวังมาเยอะตุลเหนื่อยมากภาพครอบครัวแล้วก็สู้ชีวิตนะคะแต่ก็มีทั้งคนแก่และเด็กเข้ามานะคะในช่วงนี้สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีตุลความรักเป็นเรื่องความอบอุ่นความรักที่มาจากพื้นฐานของความจริงใจมากๆตุลเป็นคนที่มีความผลักดันให้คนรักถึงฝั่งส่งเสริมคอยให้กำลังใจคนรักปัจจุบันเหมือนตุลสู้อยู่เพียงลำพังแต่คู่รักเหมือนละเหยไม่ได้สนใจเลยตุลหนักเหนื่อยเจออะไรอยู่ทั้งที่มองย้อนคือตุลส่งเขาถึงฝั่งแล้วแต่นาทีชีวิตคือตุลต้องแบกรับหนี้สินการมีศัตรูการทำงานคนไม่หวังดีนะคะตุลคิดว่าคนคนนี้ไม่ support ตุลเลยตุลจะลุยเดี่ยวแล้วเห็นไหมคะต้องการเรื่องเงินมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเหนื่อยหนักไม่ต้องการและผู้ชายคนนี้ที่เป็นคู่รักด้วยตุลคิดอย่างนั้นนะว่าไม่สามารถ support ตุลได้ตุลก็เลยฉายเดี่ยวช่วงเวลาที่มีปัญหานะคะแล้วเขาก็หันหลังให้กับตุลด้วยตุลฉายเดี่ยวเลยนะคะความลำบากที่สุดคือเรื่องเงินเท่านั้นเพื่อพิสูจน์ใจจาก อีกคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลเขาจะมีคู่แข่งคือคนที่อยู่ด้วยอาจจะไม่รักแต่จะรักใครชอบใครกับอีกคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะอยู่ในช่วงพิจารณาอย่าคิดมากขออยู่กับตัวเองอย่าฟุ้งซ่านนะคะมองโลกของความเป็นจริงสงบนิ่งไม่โวยวายทำใจในทุกเรื่องราว ตุลก็จะเป็นสุขไม่ทุกข์ขอให้ชาวตุลทุกคนโชคดีค่ะ ตุลแก้เคล็ดเสริมดวงชะตา ประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะสำหรับเดือน ธันวาคมนี้นะคะชาวลัคนาราศีตุลให้ไปถวายสังฆทานผ้าไตรจีวรนะคะแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะติดตามได้3ช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อย ดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ 1 แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ID ปุญญวัฒน์.อ้อย 098 855 6364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านพบกับความมั่นคงมั่งคั่งมีโภคทรัพย์เข้ามาจนประมาณไม่ได้ด้วยบุญกุศลที่สร้างคิดดีทำดีสร้างบุญกุศลมีแต่รวยรวยสวัสดีค่ะ